ตะเกียบมี นี่ในนี่เลย
อย่าลูกคุณหนูหลานคุณนายได้ไหมใช้ตะเกียบกับมะม่วงเนี่ย
ชิกบะชิกบะโล อันนี้ปลาร้าอันนี้น้ำปลาหวานโล
ที่พูดมาก็มีเหตุผล
จ้ะ
เอามากูจะหั่นอีก เอ้าคุณนึกว่าวางมีดเมื่อกี้กูที่ Where are you pan How many
ไปหาเสื้อกลไปลูกไป
you know I yeah you love มีดนี้แม่งไม่คมเลยอะ
ไม่มีน้อย
เอ๊ะเดี๋ยวได้รับ damage น้อยๆ
อะไร
<laughs> กลัวมีดบิน ดูมันหั่นดิมันใช้แรงเยอะอะ
กินได้
เอ้าไม่เอาไป ปายันมึงก็จิ้มไปเลยแล้วก็กัดจิ้มกัดจิ้มกัดมึงไม่ต้องหั่นอย่าลูกคุณหนูหลานคุณนายกูจะหั่นเนี่ย เอาสักทีสักที
อุ้ยเหี้ยกินได้